เอาเข้าจริงการมาของ Honda HR-V Generation ที่ 2 เมื่อช่วงปี 2021 ก็พิสูจน์แล้วว่ายอดขาย HR-V เจนนี้ดีกว่าโฉมก่อนพอสมควร เพราะมียอดขายเฉลี่ยเดือนละ 2,500 คัน ซึ่งแรกเริ่มเดิมทีทางเราเคยวิเคราะห์ไว้ว่า HR-V โฉม 2 นี้มันสวยจริง แต่ด้วยความที่ Corolla Cross เปิดตัวด้วยทรงกล่อง SUV Family ขั้นเต็ม คนไทยก็น่าจะชอบทรงแบบ Corolla Cross มากกว่า HR-V แต่สุดท้ายคำคาดการณ์ของเราก็ผิดนะครับ เพราะว่า HR-V ตัวนี้ทำยอดขายดีกว่ารุ่นเก่าอย่างเห็นได้ชัดเลย และกลุ่มลูกค้าของ HR-V ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าผู้หญิงครับ แล้วก็มีความแตกต่างจาก Corolla Cross ซึ่งจุดขายของ Honda HR-V โฉมนี้คือขายดีไซน์ภายนอกอันเป็นเอกลักษณ์ เป็น SUV ที่มีแนวหลังคาทรงเตี้ยออกไปทางเหลี่ยม แต่มีแนวบั้นท้ายลาดแบบคูเป้ โดยดีไซเนอร์ญี่ปุ่นอ้างอิงจาก Civic Generation แรกทำให้ดีไซน์ภายนอกโดนใจสาวๆมากกว่า และภายในห้องโดยสารที่มีพื้นที่วางขาที่ใหญ่ที่สุดในบรรดา SUV 5 ที่นั่งที่จำหน่ายในไทยทั้งหมด ถึงแม้ว่า Honda เองไม่ได้เคลมว่า HR-V จะกว้างมากๆ แต่เราดูสเปคตัวเลขในญี่ปุ่นนะครับ ห้องโดยสารเขายาว 2,000 มิลลิเมตรเลย ถือว่าเก่งมากในการออกแบบแพ็กเกจครับ จะว่าไปตอนปี 2021 นั้น ราคาจำหน่าย HR-V ตอนนั้นดีมากครับ ขายราคาเท่าเดิมเลย แต่ได้เครื่องไฮบริดแล้วก็ออปชั่นเยอะขึ้นเยอะมาก อย่างไรก็ตาม 2024 Honda HR-V อัปเดตใหม่ มีจุดงงงวยมากที่เราสงสัยก็คือ ตัวล่างสุดเนี่ยถูกปรับเป็น 899,000 บาท จากราคาเดิม 979,000 บาท ลดไปหลายหมื่นบาท ส่วนนอกนั้นราคาจำหน่ายเท่าเดิม พวกเราโฟกัสกันที่รุ่นล่างกันดีกว่าครับ เป็นอะไรที่น่าแปลกใจไม่น้อย ราคาที่หายไป 80,000 บาทกับตัวล่างสุดของ Honda HR-V หมายความว่ายังไง หมายความว่า Honda ต้องการจะมาแข่งขันกับตลาดกับใครสักคนที่น่ากลัวมากๆ เดิมที HR-V มียอดขายตกประมาณเดือนละ 2,000 ถึง 2,500 คันต่อเดือน แต่จู่ๆเมื่อ Toyota เปิดตัว Yaris Cross เข้ามาในตลาด ตัวท็อปอัดออปชั่น จ่ายราคาแค่เพียง 899,000 บาทก็ได้แล้วครับ ทำให้ Honda ต้องรีบจัดเกมหนักคือบางดีลเลอร์อาจส่วนลดหลังบ้าน 150,000 บาทไปแล้ว และเมื่อ Honda ต้องการปรับเปลี่ยน Minor Change ให้แก่ HR-V นี่แหละคือเวลาแก้แค้นที่สำคัญที่สุด Honda จำเป็นต้องปรับราคารุ่นล่างให้เหลือ 899,000 บาท เพื่อมาแย่งฐานตลาดลูกค้า Yaris Cross ให้ได้ โดยอาศัยดีไซน์ที่ถูกจริตคนไทยมากกว่า ความกว้างตัวรถที่ดีกว่า และความแรงของสมรรถนะตัวรถที่สังเกตได้ ในขณะที่ออปชันก็มีความแตกต่างกันบ้าง แต่ออปชันพื้นฐานนั้น HR-V ก็ถือว่าตอบโจทย์ดีเรียบร้อยครับ นับว่าเป็นการแก้เกมที่หนักหนาสาหัสไม่น้อยเลยสำหรับ Honda ส่วนเกรดอื่นนั้นคงทำราคาต่ำกว่านี้ไม่ได้แล้ว เพราะยอดขายยังดีอยู่ ในขณะที่ยอดขาย SUV จากจีน เมื่อในช่วงแรกก็ทำยอดขายน่ากลัวอยู่ไม่น้อยเลย แต่ Honda HR-V กลับมียอดขายไม่ถือว่าสะเทือนมากเท่าไหร่นัก จนกระทั่งปัจจุบัน SUV EV จีนลดราคาจำหน่ายลงมาเยอะ แต่ว่ายอดขาย HR-V ก็ยังไม่ลงสักเท่าไหร่ จนกระทั่งมี Toyota Yaris Cross นี่แหละที่มากระเทือน Honda เราจะมีความจริงมาบอกให้ฟังก็คือโปรเจกต์ Toyota Yaris Cross เนี่ยมันคือโปรเจกต์ที่เน้นแม่งานอยู่ในอินโดนีเซีย ดังนั้นชิ้นส่วนสำคัญของ Yaris Cross จะเน้นการผลิตที่อินโดนีเซียเป็นหลักในฐานะโรงงานแม่หรือว่า Mother Plant โดยมีความหวังในการเจาะตลาดอินโดนีเซียหนักมาก เป้าจำหน่ายก็จะต้องมากกว่า Honda HR-V ในอินโดนีเซีย แต่สุดท้ายผลการตอบรับ Yaris Cross ในอินโดนั้นไม่ดีเอาซะเลย ทั้งที่ Toyota Daihatsu ร่วมกันทำวิจัยตัวรถ BSUV ระดับ Family Size ที่คนอาเซียนชื่นชอบ เหตุผลสำคัญที่ทำให้ Yaris Cross ในอินโดนีเซียไม่ประสบความสำเร็จผล น่าจะเป็นเพราะว่าลูกค้ามองว่าราคาจำหน่ายมันเท่ากันเดะ แต่ว่าไปซื้อ Honda HR-V เลยน่าจะดีกว่า คือพวกเขามองว่าตัวรถ Yaris Cross ไม่ได้โดดเด่นไปกว่าคู่แข่งที่มีอยู่เท่าไหร่นัก และกลายเป็นว่า Mitsubishi X-Force ผู้มาทีหลังสามารถกวาดยอดขายได้ดีกว่า Yaris Cross ไปได้ เราไม่แน่ใจว่าทีมฝ่ายวางแผนผลิตภัณฑ์ในไทยได้กลิ่น หรือลางสังหรณ์อะไรบางอย่างหรือเปล่า จึงวางกลยุทธ์ราคาที่แตกต่างจากที่อื่นๆ ก็คือ Yaris Cross ในไทยเนี่ยจะไม่ตั้งราคาชน Honda HR-V โดยตรง แต่จะวางราคาต่ำกว่า HR-V ตัวท็อปสุดถึง 280,000 บาท โดยอาศัยการบริหารต้นทุนการพัฒนาและการผลิตที่support โดยไดสุ บวกกับน่าจะ commit หรือสัญญากับบริษัทแม่ไปว่า ขอทำราคาต่ำๆ แต่แลกกับยอดจำหน่ายที่สูงมาชดเชย ถ้างั้นเรามาดูกันว่าถ้าคุณซื้อ Honda HR-VE รุ่นปี 2024 ราคา 899,000 บาท คุณจะได้อะไรเหนือกว่า Yaris Cross ตัวท็อป 899,000 บาทบ้าง ดูชัดๆเลยคุณจะได้ขุมพลัง HEV 131 แรงม้า แรงบิด 253 นิวตันเมตร แรงกว่า Yaris Cross เบาะนั่งด้านหลังแยกพับอิสระ 60-40 แบบ Ultra Seat ส่วนอุปกรณ์พื้นฐานไม่ว่าจะเป็นอย่างอื่นหรือว่า ADAS ก็ดูไม่แตกต่างกันมากนะ แต่พูดตรงๆนะ ยังไงเสีย Yaris Cross ตัวท็อปได้เปรียบเรื่องออปชั่นมากกว่าเยอะมาก อ่ะ อย่างนี้หลังคากระจกก็มีครับ ลำโพง 6 ตัว ฝาท้ายไฟฟ้าใช้เตะเซ็นเซอร์ กล้องแคมคอร์เดอร์ในรถแบบหน้าและหลัง หรือถ้าระบบช่วยเหลือ ADAS เนี่ยก็เหนือกว่าด้วย มีระบบเตือน Rear Cross Alert ด้วยนะ ให้พูดตรงๆว่าอนาคตเราก็ไม่สามารถทายใจ Honda Thailand ว่าอยากจะเปลี่ยนแผนงานอะไรในอนาคตหรือเปล่า เพราะว่าตลาดที่ Yaris Cross เป็นอยู่เนี่ย เรียกว่าไม่มีคู่แข่งเลย เป็น BSUV Hybrid Family Size ราคาคุ้มค่า Affordable Price อนาคตคงจะมีเพียงแค่ Mitsubishi X-Force ซึ่งตัวนี้น่ากลัวอยู่ครับ แต่ว่าคู่แข่งหลักมีแค่ 2 ตัว ก็คงจะเหลือเนื้อที่ในการทำตลาดของ Honda ในอนาคตอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้า Honda อยากจะตัดสินใจทำ SUV ราคาคุ้ม บางทีในอนาคต 4-5 ปีข้างหน้า เราอาจจะได้เห็น Honda Thailand มาทำตลาด segment นี้ก็ได้เพื่ออุดช่องว่างราคา 8-9 แสนบาท ซึ่ง Civic โฉมใหม่จะต้องแพงขึ้นเรื่อยๆ ทะลุล้านแน่นอน ดังนั้นจับตา Honda Elevate Generation ใหม่ ซึ่งเป็น B-SUV Family Size ราคาคุ้ม พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางเทียบเท่ากับ MG ZS ในราคาที่ย่อมเยาวกว่า HR-V Honda Elevate กลายเป็นรถที่ Honda ประสบความสำเร็จในการลดต้นทุนการพัฒนาและการผลิต จนสามารถวางราคาไว้คุ้มค่ามากได้ โดยมีbenchmark ก็คือการผลิตรถยนต์ในตลาดอินเดียนั่นเองครับ ทั้งที่ใช้แพลตฟอร์มร่วมกับ HR-V ตัวปัจจุบัน และที่สำคัญ Honda Elevate ส่งออกไปจำหน่ายในญี่ปุ่นในชื่อ WRV ทำราคาที่ญี่ปุ่นช็อกมาก คือราคาของ Elevate ญี่ปุ่นเนี่ยไปชนกับ SUV ขนาดเล็กที่เล็กกว่า Elevate เยอะเลยในญี่ปุ่น แต่ว่าได้ขนาดตัวถังใหญ่กว่า แล้วก็อเนกประสงค์กว่าเยอะมากเลยครับ แต่ข้อเสียของ Elevate ก็คือ ในตลาดอินเดียและญี่ปุ่นนั้น ต้องถูกกดดันต้นทุนให้การผลิตต้นทุนต่ำมากที่สุดทำให้ต้องตัดออปชั่นหรูหราออกไป เช่น เบรกมือเป็นก้านมือเบรกธรรมดาธรรมดา ไม่มีหน้าจอสีขนาดใหญ่ของผู้ขับขี่ครับ เป็นต้น แต่ถ้าถามว่าออปชั่นดูบางๆขนาดนี้เนี่ย ก็เพียงพอมากๆสำหรับลูกค้าในญี่ปุ่นและก็อินเดีย อย่างในตลาดญี่ปุ่นเนี่ย Elevate หรือว่า WRV ญี่ปุ่น สามารถทำยอดจำหน่ายถึง 3,000 คันต่อเดือนโดยไม่มีตก และคิดว่าจะคงหรือ maintain ยอดขายนี้ไปเรื่อยๆครับ ดังนั้นอนาคตของ Elevate Gen ต่อไปสำหรับตลาดเมืองไทย น่าจับตาไม่น้อยเลย ถ้าตลาด Affordable B-SUV Family Size ยังแรงอยู่มากอย่างนี้นะครับ